ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับ เนาะเอาวันนี้มีแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเลขสิออกแล้ว เนาะอ่าเลขจะออกแล้วงวดประจำวันที่สองครับ ก็เลยถือโอกาส เอาหาแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เนาะก็ เพื่อ มีโชคมีหมายนำกัน เนาะที่สำคัญครับผมเนาะเลขที่ได้มาได้ยินมา เข้ามาแล้วหลายงวดแล้วพี่น้อง เนาะเขาเจ้าไปเอามา อ่าแต่ห้างอื่น เนาะอยู่แถวนี้เขาเจ้าถือจนพอแห้งแล้วพี่น้องเนาะเอมี่ก็เลยไปพ้อโดยบังเอิญ เนาะอ่าก่อนอื่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับมหาเฮงม่วนซื่น เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง เนาะสำหรับผู้ใดมักอาจารย์ใดที่ทางช่องไปหามา ก็ พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง เนาะมักกะจังจัดขัดกะจังพาน เด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขมีที่มาเลขลับพี่น้อง อ่า งวด ก่อนหน้านู้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นได้มา เก้าศูนย์เจ็ด เข้าสามตัวตรง เก้าศูนย์เจ็ด เข้าสามตัวตรง เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมานี่พี่น้องงวดไว้ๆนี่วันที่ผ่านมา ให้ แปดศูนย์หก เข้าสองตัว เนาะพี่น้องส่วนมากจะเข้าบนด้วย เนาะ อ่าตาม หลังจากหัน ตะเข้า ด้วยพี่น้องด้วยแอดมินก็ได้เอามาหยอดจะฟังแต่ว่างวดนี้ได้มาแล้วแอดมินไปพ้อโดยบังเอิญ เนาะเพิ่น มาเล่าสู่ฟัง ก็เลยถือโอกาสเพิ่นว่าหาให้ได้เด้อว่าซั่นพี่น้อง เนาะเพิ่นว่ามาให้หาให้ได้ครับผมเอาเลข มองนี้ ได้มาแล้ว อ๋อครับผมเนาะก็จะมาเล่าสู่ฟังให้อีกครั้งหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมาย้ำกันชัดๆสำหรับเลขส่วนตัวแอดมินครับ เนาะงวดประจำวันที่สอง พฤษภาคมครับเนาะ เลข รถนี่แหละพี่น้องขั้นนี้แหละ เนาะกับเพิ่นห้อง ไปทำคลิปอยู่ ปราสาทเนาะเพิ่นกลับไปห้องหมาหอนพร้อม อยู่ดีก็ห้องขึ้นพี่น้องเนาะเที่ยที่สองกลับมาทำคลิปอยู่ว่างจอดวักก็ห้องขึ้น เนาะก็เลยว่าอาจจะเป็นตัว เลขให้โชคให้หมานบ่พี่น้องเด้อ เนาะสำหรับทะเบียนเพิ่นกับแปดหกสี่หนึ่ง เนาะที่เพิ่น อ่าห้อง ก็เลยอย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขสี่หนึ่งก็ถือว่าล่ะก็สิดังอยู่หนึ่งสี่วันเลือกตั้ง เนาะก็เลย เพิ่นห้องก็เลยถือโอกาสมาเล่าสู่ฟัง เนาะแต่ อ่า สำหรับเลขฝันของแอดมินเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราสู่ฟังกันแหละ ก็ฝันครับ ฝันว่าเนาะบ้านท่วมน้ำ น้ำท่วมบ้าน เด้อพี่น้องเด้อน้ำท่วมบ้านแต่ว่าบ่ได้ท่วมมิดหลังคาเด้อพี่น้องอันนี้คือความฝันครับผมเนาะ อ่า ฝันว่านอนอ่าหูเมียขึ้นมาย่างลงมาเด้อพี่น้องเด้อย่างลงมาจากอ่ะมันเป็นบ้านนอกดาวเนาะบ้านนี่สองชั้นจังซี่แหละ เนาะย่างลงมา อ่าทางใต้ คือน้ำท่วมหมดเลย บริเวณอ่าหม่องจอดรถ หม่องพื้นทางใต้ก็คือ น้ำท่วมครับ เนาะบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยพี่น้อง เนาะแม้แต่เลขออกสามตัวก็เลยบ่ได้ฝันเกี่ยว บ้านหลังนี้จักเที่ย เนาะบ้านเลขที่นั่นแหละ ออกแล้วออกอีกพี่น้องออกแล้วออกอีกครับผมบ้านเลขที่แต่ว่าก็บ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่น แต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวบ้านเลขบ้านหลังนี้ กับบ้านเลขที่เจ็ด แปดสาม เนาะฝันว่าน้ำท่วม อ่าครึ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อยางลุยน้ำเลย เนาะไอ้เม่นยางลุยน้ำเอาน้ำตั้งไหนสิมาท่วม เฮี้ยนตกใจในความฝันล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความฝัน เนาะก็ให้พิจารณาเบิ่ง สำหรับบ้านเลขที่ก็คือ เจ็ดแปดสามครับ ก็อย่าลืมด้วยเจ็ดแปดสามออกสามตัวมาหลายงวดแล้ว สองตัวก็เคยออก เนาะแต่กับบ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นจักเทีย แต่งวดนี้บังเอิญมาฝันเกี่ยวก็เลยเอามาลงให้ พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง เนาะแต่ว่าฝันโค้งสุดท้ายท้ายสุด เนาะ อ่ามื้อนี้ก็วันที่หนึ่งแต่มื้อแลงสิฝันอีกบ่พี่น้องเนาะฝันหลายรายงานแล้วเสียแล้วเตีย เนาะฝันล่าสุดก็คือ ฝันว่าเลขออก ฝันว่าเลขออกเลย เนาะเพิ่นห้องเข้ามาในหูนี่ล่ะพี่น้อง บน ออกเจ็ดสาม เนาะแต่ว่าบ่ได้เห็นบ่ได้ยินสามตัว บนออกเจ็ดสาม เนาะที่เพิ่นบอกเนาะแต่ว่าล่าง ออกศูนย์หกครับ บนเจ็ดสาม ล่างศูนย์หก เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความฝันของแอดมิน ก็เลย อ่าย้ำให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังอีกครั้ง เนาะกระดาษก็บ่ได้เตรียมมามื้อนี้เนาะ แต่ทำคลิป ให้รับชมรับฟัง ตัวเลขส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะแต่ที่มีเลขรถ แปด หก สี่ หนึ่งครับ แปดหกสี่หนึ่งก็คือเลขรถ คันนี้แหละ เนาะแล้วก็ บ้านเลขที่ เด้อพี่น้องเด้อ อืม บ้านเลขที่ที่น้ำท่วม ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากผู้ใดมักนำแอดมินก็จัดได้พี่น้องเด้อผู้ใดฝันได้คือกันตรงกัน เนาะแล้วก็ ล่าสุดฝันเกี่ยวเลขตัวนี้โดยตรงเลย คือเพิ่นว่ามันสิหลายตัวก็บ่ทัก เนาะเพิ่นก็เลยมาบอก เนาะ เพิ่นว่าบนออกเจ็ดสามครับ เจ็ดสาม ล่างศูนย์หก เนาะ อ่า ก็เลยเป็นเลขที่ไปที่มา อ่าของงวดนี้ สำหรับส่วนตัว แอดมินครับผมเนาะ ศูนย์หกก็เลขตัวเก่าพี่น้อง อ่า เจ็ดสามเพิ่นว่าให้เป็นบน ในฝัน เนาะ กับพิจารณาเบิ่งเอา ฝากไว้ครับผมเนาะ อ่าเพิ่นให้มาจังซี่ บนเจ็ดสามล่างศูนย์หก เอาผู้ใดอยากอ่าบ่มีตัวเลขในใจหรือว่าหา ตัวที่เสี่ยงโชคบ่ได้ ก็ พิจารณาเบิ่งเอา เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มาตาม แนวทางเลขลับ พึ่งได้มาสดๆร้อนๆรอติดตามครับ สำหรับเสียงเนาะกับสร้างเพิ่นทางกลางทำงานอยู่กะฟังเบิ่งเอาเนาะขอโทษขออภัยหลาย เนาะอย่าลืมครับผมเลขลับพึ่งได้มาครับผมเอา เนาะเขาเจ้าถือจนบ่แห้งแล้วพี่น้องถือคนละหลายแสนพร้อม เนาะเพราะว่าอหยังเพราะว่าเขาสามตัวตรงกับเขา เนาะ งวดนี้ให้มาแบบนี้อย่าลืม ตัดเล่น เนาะห้าหกสาม หกหกแล้วก็ล่างหนึ่งเก้า อ่าเลขมีที่มาด้วยพี่น้องเด้อฝากพิจารณาเบิ้งครับผมเนาะอ่าแอดมินลงให้เบิ้ง ก่อนเลขออก เพื่อให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เลขลับ ถือคนละหลายแสนบางคนตั้งตัวได้เลย เนาะเพราะว่าเข้าตรงๆเนาะ อันนี้แอดมินก็ได้มากก็เลยเอามาเฝ้าให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง อย่าว่ากันถือผิดอย่าว่ากันได้ยินมาสิซุ่มเขาเจ้าถือเขาเจ้ามีโชคมีหมานก็เข้ามาหลายงวดแล้ว เนาะแต่ว่าแอดมินเอามาลงให้ทางช่อง เนาะให้ตอนฝากตอน เอฟ ซี ที่อยู่ทางอื่นทางไกล เพื่อได้มาตัวเดียวกันนี่ เด้อพี่น้องเด้อเอาโศกๆมันๆครับผมสำหรับ งวดประจำที่สอง พฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมตัดเล่นห้าสาม หกสามทีแหละห้าหกนี่สิแหละแต่ว่าที่ได้ยินข่าวมาก็คือสามตัวตรงๆครับ เนาะ เอาตามนั้นครับผมขอให้มีโชคมีชัยนำกัน เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ ขอให้โชคให้มันใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากทางช่องครับ ขอให้มีโชคมีชัยนำกันครับผมสวัสดีครับ